สวัสดีครับทุกคนวันนี้ FAM Space รีวิว ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับจอคุณภาพดีสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะโดยเฉพาะสาย เอฟ พี เอส วันนี้พลาดไม่ได้เลยเป็น สอง พี่น้องจากตระกูล HyperX นะฮะวันนี้ผมมากับจออะไรวันนี้ผมมากับ Armada ยี่สิบห้า แล้วก็ Armada ยี่สิบเจ็ด สอง ตัวนี้เป็นรูปแบบของจอที่แตกต่างกัน เพราะตัวหนึ่งเป็นรูปแบบ Full เอช ดี และอีกตัวเป็นรูปแบบ ทู เค การใช้งาน Refresh Rate นี่บอกเลยว่า โอ้โห ตอบโจทย์กับสายเกม เอฟ พี เอส อย่างมาก ใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากๆ ลอง test แล้วนะฮะตัวผมเองลอง test แล้วจัดเต็มได้แน่นอนสำหรับสาย เอฟ พี เอส พุ่งกระฉูดแน่นอนจะเป็นลักษณะยังไงลองไปชมกันนะครับ เริ่มแต่ส่วนแรกตรงนี้จอเป็นรูปแบบ gaming สเปคระดับเทพมากๆ แล้วราคาสามารถจับต้องได้อันนี้ผมบอกทุกคนไว้เลย มีแขนจับจอ HyperX Armada Single Gaming Mouse มาให้ด้วย ซึ่งจอส่วนใหญ่ไม่มีท้าให้ไปหามาเลยครับ ไม่มีจริงๆ ขายพร้อมแขนจับจอแบบนี้หายากมากๆ เป็นส่วนที่พิเศษมากๆ แล้วรองรับรูปแบบการใช้งานแบบ ergonomic ได้ ค่อยไปเจาะรายละเอียดในส่วนนี้ว่าจะเป็นยังไง ต่อมา response time อยู่ที่หนึ่ง millisecond เท่านั้น ถือว่าการส่งสัญญาณไวมากๆ จอเป็นรูปแบบ ไอ พี เอส panel สีสวยแน่นอน ค่าความสว่างของตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อย nit และความกว้างของสีตัวนี้ เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นจอ gaming ที่มีคุณภาพอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาเรามาคุยถึงความแตกต่างของ สอง จอตัวนี้บ้าง ตัวหนึ่งที่เป็นรูปแบบ Armada ยี่สิบห้า ที่เป็นขนาด ยี่สิบห้า นิ้วและ Armada ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้าง เขามีข้อแตกต่างกันอยู่นะฮะ ส่วนแรกคือ resolution ตัวนี้ Armada ยี่สิบห้า จะเป็นรูปแบบ Full เอช ดี ส่วนตัว Armada ยี่สิบเจ็ด จะเป็นรูปแบบ คิว เอช ดี หรือรูปแบบ ทู เค นั่นเอง Refresh Rate ของทั้ง สอง ตัวก็มีความแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ตัว Armada ยี่สิบห้า อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์แต่ตัว Armada ยี่สิบเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ก็ลองเลือกกันว่าตัวไหนเหมาะสมกับตัวเอง ขนาดของจอ Armada ยี่สิบห้า จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะฮะ เหมือนชื่อของเขาเลยก็คือ Armada ยี่สิบห้า แต่ตัวจออยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้ว แต่ Armada ยี่สิบเจ็ด จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว จะมีขนาดใหญ่กว่า พูดง่ายๆ คือทั้ง สอง จอจะมีระบบ performance ที่จัดจ้านมากๆ ส่วนสเปคและจุดเด่นอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรที่ต่างกันนะครับ ถือว่าเหมือนกันแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้าง เริ่มจากส่วนแรกคือแขนจับจอแยกชิ้นส่วนมาให้แบบเรียบร้อยมากๆ ใครจะประกอบอะไรยังไงมีวิธีการประกอบให้ในตัวกล่องตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วถ้าพูดถึงความเหมาะสมของตัวจอพูดกันตามตรงเลยทั้งตัว ยี่สิบห้า และตัว ยี่สิบเจ็ด จาก HyperX ตัวนี้ Armada เนี่ย การใช้งานผมบอกตามตรงว่ามันจะไปตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการที่จะจบครบในตัวเดียวเลยทั้งแขนจับจอตัวจอที่เขามีมาให้พร้อมสเปคที่ค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆ refresh rate เนี่ยสูงมากๆ ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า และอีกจออยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยสำหรับสาย เอฟ พี เอส ถ้าไม่ถูกใจจอประเภทนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ เพราะว่าสเปคมันค่อนข้างโหดเลยทีเดียว แล้วรูปแบบการออกแบบของเขาเป็นยังไง ตัวนี้ออกแบบมาเป็นรูปแบบจอแบนโทนเนี่ยมีความดุดันมากๆ ตามสไตล์ HyperX เลย แล้วตัวโลโก้ของเขาจะอยู่ในส่วนของด้านหน้าแถบด้านล่าง และโลโก้หลักเนี่ยจะอยู่หลังจอ จริงๆ แค่เห็นโลโก้ก็ตึงแล้วนะ เอาจริงๆมองเห็นโลโก้เนี่ยสายเกมเมอร์ด้วยกันมาเห็นเนี่ยโอ้โหตึงแล้ว อุปกรณ์ค่อนข้างดีเลยทีเดียว HyperX แล้วรู้เลยว่า refresh rate นี่ต้องสูงแน่นอนสำหรับ HyperX นะเขาจัดเต็มมากๆ ถัดมาคือการ support ในส่วนของ VESA Mount ตัวนี้เขาจะรองรับ VESA Mount ขนาด ร้อยคูณร้อย ซึ่งขนาดของเขาเนี่ยสามารถใช้งานกับแขนจับจอที่เขามีมาให้ได้แน่นอน เพราะว่าเขามาคู่กันอยู่แล้ว หรือจะเอาไปใช้กับแขนจับจอแบบอื่น ก็สามารถทำได้แต่ต้องอยู่ในขนาด ร้อยคูณร้อยมิลลิเมตรนะฮะถึงจะสามารถใช้งานได้ ใครจะเอาไปใช้งานก็ลองวิเคราะห์ในส่วนนี้กันดีๆ ปุ่มการปรับใช้งานต่างๆเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ปุ่มด้วยกัน คือส่วนของปุ่มการเปิดปิดตัวจอ แล้วก็ส่วนของ Manual Setting นะฮะ ตรงนี้ลองปรับใช้งานกันได้ พอร์ตการใช้งานตัวนี้ช่องสำหรับการเสียบเนี่ยส่วนแรกเลยคือส่วนของพอร์ต เอ ซี เพื่อจ่ายไฟเข้าตัวอุปกรณ์ ต่อมาคือ เอช ดี เอ็ม ไอ จะมีให้ทั้งหมด สอง พอร์ตด้วยกันในการเสียบพร้อม Display Port หนึ่ง พอร์ตด้วยกัน ออกแบบพอร์ตการใช้งานมาแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ ทั้งหมด สาม พอร์ตในการใช้งานเหมาะสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ ใครจะเอาไปตัดต่อตรงนี้ต้องพิจารณาดีๆนะครับ เพราะจากที่ผมดูเซตแล้ววิธีการ setting ต่างๆ ดู setup ของตัวจอแล้วเหมาะสำหรับเกมเมอร์มากๆ ฉะนั้นใครจะเอาไปใช้งานส่วนนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวจอเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะฮะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ หก กิโลกรัมเท่านั้น จากที่ผมลอง test เนี่ยผมยกขึ้นมาได้แบบสบายๆเลยสำหรับจอตัวนี้ ตัวแขนจับจอจะเป็นของ HyperX นะฮะ จากทางแบรนด์เลยมีมาให้พร้อมจอ แบ่งสัดส่วนเป็น สอง ท่อนการใช้งาน ถ้าเกิดส่วนใดส่วนหนึ่งมีปัญหาสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้นะครับ มีขายแยกชัดเจนในส่วนของหน้าเว็บไซต์เข้าไปชมกันได้ เอาจริงๆ HyperX Armada Single Gaming Mouse ตัวนี้เป็นแขนจับจอที่หนีบเข้ากับขอบโต๊ะเป็นหลัก ออกแบบมาสำหรับการใช้งาน ergonomic ปรับขึ้นปรับลงได้เต็มที่ใช้งานกับจอภาพ HyperX ทั้งหมด และจอภาพแสดงผลส่วนใหญ่ที่เป็นรูปแบบ VESA เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรและ หนึ่งร้อยมิลลิเมตร แขนและฐานโลหะมีโครงสร้างที่แข็งแรงและสามารถรองรับจอขนาดสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วเลยทีเดียว ซึ่งไม่ใช่ค่าปกตินะครับ สามสิบสอง นิ้วสามารถใช้งานได้แบบหนักๆเลย และน้ำหนักของเขาที่รองรับได้อยู่ที่ ยี่สิบ ปอนด์หรือ เก้า กิโลกรัม ถ้าต้องการใช้จอแบบ multi monitor ที่ต้องการจอภาพแบบว่าหลายๆ จอพูดง่ายๆนะฮะ ตัวแขนจับจอตัวนี้สามารถรองรับได้ถึง สี่ จอด้วยกัน ซึ่งเยอะและคุ้มมากๆ สามารถหมุนเอียงวางตำแหน่งและปรับหมุนจอภาพได้ตามใจชอบ ต่อมาจะเป็นวิธีการ setup ตัวจอกันบ้างสำหรับใครที่ได้ไปครั้งแรกผมเชื่อว่าการ setup ตรงนี้มันสำคัญมากๆนะครับ บางคนได้ไปแล้วก็ไม่รู้วิธีการ setup ต้องเซตอะไรบ้างยังไงบ้าง และส่วนการปรับตั้งค่าต่างๆในตัวจอเนี่ยเป็นลักษณะยังไงบ้าง ตรงนี้ผมจะเจาะรายละเอียดให้ชมกันนะฮะ การปรับและตั้งค่าตัวจอแบ่งแยกย่อยการปรับได้ทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน คือปุ่มการเปิดปิด Monitor และปุ่มการตั้งค่าแบบ Manual Setting ในส่วนของด้านหลัง หน้าการปรับตั้งค่า Manual Menu จะมีทั้งหมด สี่ หน้าหลักและ เก้า หน้าย่อยเป็นหลัก โดยวิธีการกดกดไปที่ปุ่ม Manual Menu หนึ่งครั้งจะมีหน้าการตั้งค่าเด้งขึ้นมา ซ้ายมือคือหน้าของการปรับแสงและความสว่าง ขวามือคือหน้าของการปรับสีจอแต่งสีจอได้แบบสดใสตามสไตล์ของเราได้ สามารถปรับได้เต็มที่ บนสุดคือหน้าการเลือก Input สายเพื่อใช้งานนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ บางคนจะใช้ Display Port หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเลือกได้ และด้านล่างคือการตั้งค่าเมนูย่อยหรือการกดปุ่ม Manual Menu ก็คือส่วนเดียวกันนะครับ สามารถเข้าสู่หน้าเมนูย่อยได้เช่นเดียวกัน หน้าเมนูย่อยจะแยกย่อยการปรับได้ทั้งหมด เก้า หน้าด้วยกันนะฮะ มีอะไรบ้างเรามาเจาะรายละเอียดกัน เริ่มจากส่วนแรกคือส่วนของ Gaming เป็นการปรับค่า performance ของตัวจอสำหรับการใช้งาน จุดสำคัญคือค่า Adaptive Sync นะฮะเพื่อใช้งานให้สอดคล้องกับ G-Sync อย่าลืมใช้โหมดนี้เพื่อความเป๊ะในการใช้งานของตัวจอไม่งั้นจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะอย่าลืมปรับกันด้วย ถัดมาคือส่วนของ Color จะเป็นการปรับสีทั้งหมดตามความเหมาะสมของตัวจอ แต่ที่ test แล้วโหมด gaming จะเหมาะสุดๆสำหรับการใช้งานเพราะตัวจอเป็นจอรูปแบบ gaming หรือใครชอบโทนสีแบบอื่นก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบ ต่อมาคือส่วนของ Picture คือการปรับค่าความสว่างความเข้มของสีแบบอิสระ โหมดนี้สามารถตั้งค่าได้หลากหลายมากๆ ใครได้ไปก็เอาไปลองปรับใช้กันดู ต่อมาคือส่วนของ Input คือการเลือกใช้งานพอร์ตตามการ support ของหน้าจอเลือกได้ที่ส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port จะใช้งานส่วนไหนก็เลือกได้ที่ส่วนนี้มาเลือกกันได้ ต่อไปคือส่วนของ Power การตั้งค่า Sleep โหมดต่างๆของจอทั้งไฟ แอล อี ดี และค่าพลังงานต่างๆ สามารถเลือกได้ที่โหมดนี้นะครับ พลังงานของจอ ใครอยากจะให้มัน sleep ไวหรือช้าอะไรยังไงก็ปรับได้ ต่อมาคือส่วนของเมนูคือการตั้งค่าภาษาตั้งค่าเมนู ตั้งค่าปุ่มปรับการใช้งานปรับได้ที่ส่วนนี้ ตัวจอไม่มีภาษาไทยผมย้ำไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยรองรับ แนะนำให้ใช้ภาษาสากลภาษาอิงหรือภาษาอังกฤษเป็นหลักจะเหมาะที่สุด อันนี้ผมแนะนำทุกคนนะฮะ ถัดมาคือส่วนของ Setting คือการปรับคืนค่าการตั้งค่าทั้งหมดของตัวจอเป็นค่าเริ่มต้นตั้งค่าได้ที่ส่วนนี้ Information คือค่าใช้งานเทคนิคทั้งหมดของหน้าจอตรงนี้ปัจจุบันเลยนะฮะสำหรับใครที่ตั้งจอมาทั้งหมดแล้วเนี่ยทุกโหมดแล้วสามารถมาดูสรุปได้ที่ตรงนี้ว่าเราตั้งจอไปตามมาตรฐานที่เราอยากตั้งหรือเปล่า และสุดท้ายส่วนที่ เก้า คือ exit คือการออกจากหน้าการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ต่อมาคือส่วนของการ test นะครับ ตรงนี้สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นค่า refresh rate ต่างๆ ตรงนี้แหละสำคัญเลยนะครับ ผมจะ test ให้ดูไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของวิดีโอ การใช้งาน refresh rate ในส่วนของ gaming เนี่ยจะเป็นลักษณะยังไง ลองไปวิเคราะห์พร้อมกันนะครับ เริ่มจากส่วนการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ทุกคนอย่าลืมไปตั้งค่า setting ในส่วนของ refresh rate กันก่อน และ G-Sync นะครับเพื่อจัดเต็มประสิทธิภาพของตัวจอ โดยวิธีการเซตก็ไม่ยากนะฮะสำหรับ refresh rate แค่เข้าไปที่ display setting จากนั้นเข้าไปที่ advanced display setting เลือกเมนู display adapter จากนั้นเลือก monitor เลือก refresh rate ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งสูงสุดของตัวจอที่ผม test เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Armada ยี่สิบห้า ก็คือ สองร้อยสี่สิบ Hz แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ refresh rate เช็คกันดีๆนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าในส่วนของ G-Sync กันต่อนะฮะ รูปแบบการเซตค่า G-Sync ให้ทุกคนเข้าไปกดที่ NVIDIA Control Panel นะครับสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA ตัวนี้น่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ กดไปที่ NVIDIA Control Panel จากนั้นเลือก Set up G-Sync แล้วเลือกจอ กด Enable Setting แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเลือกการตั้งค่า G-Sync และผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะฮะสำหรับใครจะใช้งานระบบ G-Sync เนี่ยอย่าลืมไปเปิดในส่วนของ Adaptive Sync ในส่วนของหน้าจอด้วยไม่งั้นยังไม่สามารถใช้งานได้สอดคล้องกันนะครับ ส่วนนี้สำคัญมากๆ และคำแนะนำของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะใช้งานให้เต็ม refresh rate เลยเนี่ยนะครับอย่าลืมใช้ port display ด้วยนะครับ display port ที่เขามีมาให้นี่แหละสายแดงๆนี่แหละนะครับจะได้ใช้งาน refresh rate ได้เต็มประสิทธิภาพและระบบ G-Sync ได้เต็มที่นะครับเพราะพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่รองรับระบบ G-Sync ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ ราคาค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับ HyperX Armada ยี่สิบห้า เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ส่วนของ HyperX Armada ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้ง สอง จอเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในบางจุดเท่านั้นนะครับ จอหนึ่งเนี่ยทำมาเพื่อเล่นเกมที่ต้องการภาพคมๆเลย ชัดสุดๆเลย สอง เค ทู เค แบบลื่นเลย ส่วนอีกจอเนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เน้นไปทางการเล่นเกมแบบสาย Serious Gaming หรือว่า เอฟ พี เอส โดยตรง เมื่อเปรียบเทียบส่วนที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยทุกคนลองเลือกจอที่เหมาะกับตัวเองได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยชอบ Armada ยี่สิบห้า นะครับเพราะดูจากการ support NVIDIA G-Sync แล้ว แล้วก็ Refresh Rate เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้ชอบมาก e-sport สุดๆเลย แต่ถ้าใครได้ Armada ยี่สิบเจ็ด ทู เค แจ่มๆไปก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันภาพสวยแน่นอนนะฮะ ลิงก์และรายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วนะครับสำหรับ HyperX Armada ยี่สิบห้า และ HyperX Armada ยี่สิบเจ็ด ทั้ง สอง ตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Technical Spec ต่างๆ ผมเปรียบเทียบให้ดูแบบชัดเจนแล้ว สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ